ถ้าผมจอดซ่อนไว้อย่างเงี้ย ใช่ไหม เออ ลง ลงต่ำ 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 เอา เอาซีมอสซ่อนไว้ตรงนี้ แล้วผมก็จะไป แอบสำรวจด้วย ผมมันเป็นคนดื้อไง เออ นี่เนี่ย เนี่ยยัง ยังไม่มี ไม่มี ไม่มี คอยแบบไอ้นี่สังเกตไว้ ไอ้นี่สแกนไม่ได้ ค่อยไปฮะ ทำหูให้โล่งเข้าไปครับ สังเกตไว้เข้าไว้ ใช้หูใช้ตาใช้ ทุกประสาทสัมผัส ทั้ง สิบแปด <laughs> เปิดให้ครบ โอ้ย เฮ้ย โอ้ตกใจ ไอ้นี่ ไอ้ปากแหลม เฮ้ย ปากแหลมมันมาถึงนี่เลยเหรอ เออ เออ เรียกว่าไอ้ปากแหลม เนี่ย ไอ้เนี่ย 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 เออ มันมาถึงนี่เลยว่ะ มันไม่ใช่ว่ามันต้องอยู่ในโซนปะการังเท่านั้นเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ ไอโซนสาหร่ายหางกระรอกอะ เฮ้ย ปึ๊บ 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 เจอละ เอนจิน เอนจิน สองรับสามแล้ว ซ่อนอยู่ในเงา โคตรโหด โคตรอันตรายครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันมีกล่องที่เปิดแล้ว แสดงว่าเรา มาซ้ำอีกแล้วดิ ใช่ไหม เดี๋ยวกลับไปหาซีมอสก่อน เออ ผมมาซ้ำอีกแล้ว เฮ้ย เสียงมันใกล้มากเลย เสียงมันใกล้มากเลย เสียง เสียงมันใกล้ผมมากเลย โคตร โคตรกลัว โคตรน่ากลัว นั่นไง อยู่นั่นน่ะ ท่านผู้ชมเห็นปะ เฮ้ย ในจอ จอท่านผู้ชมไม่เห็น เอ้ย เห็นนี่เนี่ย เห็นนี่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  เห็นไหม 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 เห็นนั่นเลยน่ะ โอ้โห มัน มันเข้าใกล้ผมว่ะ มันแบบ มันเหมือน มัน มันดักผมอะ คือพอผมเข้าไปในถิ่นมันปุ๊บ มันก็จะออกมาอาละวาดเลย มันคงไม่ได้จะออกมาจากเขตมันใช่ไหม เออ เออ ผิดผิดผิดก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 ดผิด เมื่อกี้ผมไปกดดูตัว X ตัว X กลายเป็นว่าเร่งเครื่องขึ้นไปเฉยเลย เนี่ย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 ตัว X กลายเป็น กดค้างไว้ ผมจะกดตัว C มันจะเนี่ยลงต่ำอย่างนี้ไง เออ อันตรายเลย โอ้โหสยดสยองขวัญมาก เก็บ เงินเต็ม เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อกี้มันมีกล่องอยู่กล่องนึงอะไหนละอ๋อนี่ไง โอ้โห กินข้าวก่อนแล้วก็กินน้ำสองขวด เพราะว่าได้น้ำมาอีกขวดหนึ่ง ค่อยไต่ไป เนี่ยอันเนี้ยอันนี้กล่องนั้นเราไปแล้ว เราสแกนแล้ว เห็นไหมดู <coughs> ดูทางนี้กัน อ๋อ leave back leave back ตกใจตกใจ นึกว่า นึกว่า Leviathan ไปไหนละ เสียงว่ายน้ำมันอะ นี่เศษโลหะ เฮ้ยโคตรโหดโคตรอันตราย โคตรน่ากลัวเลยเดี๋ยวไต่ไต่ทางนู้นดูเดี๋ยวไต่นู้นกันมันชอบมาว่ายแถวนี้ใช่ไหมเออผมจะไปทางนู้น นี่ เออชอบมามุมนี้นัก ฉันก็จะว่าทางนี้แทนไงล่ะ <laughs> ให้ดูไอ้ตัวนั้นมัน พุ่งไปพุ่งมา อุ๊ยอุ๊ย โหนี่เป็นเนินของแท้เลย เนินทรายของแท้เลยครับเฮ้ย อะไรอะ ใครมาชนตูดหรือยังไง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ค่อยๆนะค่อยๆนะ เฮ้ย เสียงโคตรน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิ้นส่วนชิ้นส่วน เยี่ยม ได้ได้มี เรือดำน้ำยักษ์อันนี้เป็น Cyclops Bridge Fragment เราต้องให้ครบอะมี Engine มี Hull ใช่ไหมแล้วก็ มี Bridge สาม สามส่วนประกอบก็คือ เก้าอัน ใช่ไหมเดี๋ยวเปิดดู ปูปิ้นแป๊บหนึ่งฮะ นี่ไงอ๋อสองเจอแค่สองอันอยู่เหรอ นี่อันนี้เป็น ควบคุม อันนี้เครื่องยนต์ เออเออถ้ามีที่นี่ก็ดีมีโซลาร์เซลล์ด้วย อ่า โอเคเดี๋ยว ต่อต่อต่อ ต่อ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  โอ้โหโอ้โหชัดเลยร้องอย่างนี้เนี่ยไปละ เอ้ยไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โห เอ้ยอย่ามาทำไซคอบฉันเอ้ยปล่อย ไม่ปล่อย โอ้โหพังเลย เอ้ย ไซคอบของฉัน พังเลยดูสิเป็นเศษแล้ว ไม่ใช่ไซคอบสิซีมอสโอ้ดูเหลือแต่ซาก ดู แก แกไอ้ Leviathan แกบังอาจมากที่ทำลายของรักของหวงของฉัน เฮ้ยนี่ผมหนีเข้ามาไอ้โซนนี่เลยนะ เนี่ยไอ้ปะการังไอ้สาหร่ายหางกระรอกเนี่ย ตามมาตามผมมาเว้ย พื้นที่อยู่ใกล้ตูดออโรรา เร็วมาก แกเลยแกมัน ฉันฉันจะบอกไว้เลยนะว่าแกกับฉันเนี่ย เราจะได้เห็นดีกัน แล้วผมไม่ได้เอาซีไกมาด้วยไง เนี่ย <laughs> ว่ายน้ำกลับบ้านแกกับฉัน แกกับฉันจะได้เห็นดีกันเพราะมันมันพังไอ้ไอ้นี่ผมเนาะพอมันพังซีมอสผมปุ๊บมันปล่อยเลยเว้ย เออมัน มันก็กลับเลย แสดงว่าเอา ยานพาหนะเข้าใกล้ไม่ได้ใช่ไหม มันจะไอ้นี่เราใช่ไหมเห็นแล้วแบบ มันจะแขยงตาใช่ไหมเออมันบอกรับไม่ได้ฉันรับไม่ได้ใครเอายานพาหนะมาเข้าใกล้ถิ่นฉันอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอันนี้ก็โซนมันปะ ไม่เนาะแต่ว่ามีซากปรักหักพังให้เราสำรวจ อืม อยู่นี่ โอ้โห เร็วมาก <laughs> Beacon Fragment ครับ จะได้ mark จุดไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ เอ่อ Grave Trap ครบละ หลังจากที่เราเจอแค่หนึ่งอันมาเนิ่นนาน หาของต่อหาของต่อ เข้าได้ แหม ไอ้นี่นี่มันมาถึงนี่เลยเว้ยมันอยู่โซนปะการังแดงไม่ใช่เหรอนี่อะไรอ่ะวิ office chair จมน้ำเอ้ยจมทรายอยู่ <laughs> ไอ้จมน้ำเนี่ยเราจมน้ำอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในน้ำเออแล้วก็ beacon ครับ เป็นประสบการณ์ที่สูญเสียซีมอสไปต่อหน้าต่อตาที่แบบสยองขวัญมากเลย เลือดซีมอสเราน้อยด้วยเนาะก็เลยโดนแบบโดนขยี้สองทีก็เจ๊งเลยอะหมดแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเติมออกซิเจนแป๊บนึงโหนี่เราใกล้ออโรร่ามากเลย ตรงนั้นน่ะจะตรงตูดออโรร่าจะเป็นที่ของ Leviathan ตัวนั้นครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าเราเข้าทางนี้น่าจะได้ น่าจะปลอดภัยอยู่มั้งเอ่ออันนี้ฮะ repair tool แฮะ ซ่อมได้ว้าวแล้วก็เปิดได้เลย เยี่ยมเลยดิ จะมีอะไรให้เราเนี่ย ไม่มี แล้วให้เปิดทำเพื่อ เออหรือว่าเราต้องเอาใช้ population กันหยิบยกมันออกเหรอ เฮ้ย โอ้ beacon fragment มีแค่ beacon fragment เอ้ยเมื่อกี้อะไรเหมือนก็ beacon fragment อีกแหละ ตรงนี้คงจะให้เราทำ beacon fragment เท่านั้นละมั้ง เดี๋ยวผมเติมนี่นะ ข้างล่างน่าจะเข้าได้ไหม beacon fragment อีกอะเออ ตรงนี้มันคงให้เราเก็บ beacon fragment แหละ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มละเนาะเดี๋ยวเติมออกซิเจนกันแต่ว่าอยากแอบว่ายไปดูออโรรานะ ขอแวบๆไปดูสักแป๊บหนึ่งครับก่อนกลับบ้าน สีเปลี่ยนไปสี <laughs> สีเปลี่ยนอีกแล้วสีสีเปลี่ยน <laughs> population กันโอ้ยมาเดี๋ยวนี้มันเอ้ย ปลาแบบมีไอ้นี่อ่ะ เหมือนกับโดนเป็นจุดเป็นจุดนี่เราจะได้เก็บน้ำมีน้ำไม่เก็บอีกแล้ววิ power transistor เครื่องส่งสัญญาณพลังงาน เสาไฟว่างั้นเถอะ ตะกัว โอ้ที่เรามาถึงออโรราเลยนะเนี่ย แต่ว่าช่องเก็บของเรายังเต็มอยู่อะเดี๋ยวก็ต้องกลับครับ กลับบ้านก่อน แต่ว่าเท่านี้ก็ก็รู้เส้นทางมาออโรราที่ปลอดภัยแล้วแหละ ที่ <laughs> มันมืดตึ๊บเลย โอเค เฮ้ย เฮ้ย Engine Fragment เยี่ยม เครื่องยนต์ได้ละ เหลือแค่สะพานเรือ หอบังคับการเรือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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 นี่ไง นี่ไง นี่ไง Big Fragment เรียบร้อยครับ
New blueprint acquired.
อ๋อ Population กัน อยู่นะ เท่ากับว่าเรา เราสร้างไซคอบได้ยังอะ นี่ไง ยังต้องเหลืออีก ยังมีอีกที่ ที่ต้องใช้ ที่ต้องสแกน ผมว่ามันจะต้องอยู่ ที่รังของ Leviathan แน่เลย เนาะ มันคงไม่ให้เรา สร้างไซคอบได้ง่ายๆหรอกจริงๆ โอ้ <laughs> สยองขวัญจริงเลย โอเค กลับบ้านกันดีกว่า ของไปไว้ครับ เออ เดี๋ยวผมจะสร้าง สร้างเหมือนบ้านนะนะ เออ เป็นที่อยู่เราจะได้สร้างตู้เก็บของได้ดีๆครับ แต่ว่าระหว่างทางนี้ก็แอบสอดส่องแป๊บหนึ่ง ขอส่องนิดนึง ส่องเล็กๆส่องน้อยๆ เผื่อ เผื่อมันมีอะไรซ่อนอยู่ อ๋อ มาถึงแล้วครับ โอ้ย ไกลมากเลย อยาก อืม ยังไม่อยากกดอ่ะ ผมอยากจะ สำรวจให้ดีก่อน ให้เยอะๆกว่านี้ก่อน ทีนี้เราก็มีบีคอนละ แล้วก็สามารถสร้าง แกร็บแท็บตัวนี้ได้ ก็มาดูอุปกรณ์เสริมเรานี่ครับ ตีน เอ้ย นี่ตีนกบธรรมดาปะ แล้ว ตีนใหญ่อะ จะทำตีนใหญ่ต้องทำไง ไม่มีให้ทำหรอ หรือว่าอยู่ในหมวดไหนเนี่ย ไม่ได้มีอยู่ในหมวดไหน เฮ้ เออ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวผมสร้างไอ้นี่ก่อนดีกว่า เนี่ย ไอ้ชุดสายไฟใหญ่เนี่ยเนาะ เพราะว่า เผื่อมันปลดล็อกอะไรขึ้นมาอีก คือผมยังไม่ได้สร้างไง ก็เดี๋ยวทำชุดสายไฟเล็กก่อน แล้วก็ชิปคอมพิวเตอร์เราก็มีอยู่ นี่ชุดชิปชิปแบบชิปคอมพิวเตอร์ <laughs> ลิ้นพันกันลิ้นพันกัน อ่าฮะ นี่แล้วก็สร้างมา จึ๊บ ก็ไม่ได้ปลดล็อกอะไรเพิ่ม ไม่เป็นไรครับ เอ่อ มันไม่ ไม่เห็นให้สร้างตีนกบใหญ่ เลย หรือว่าถอดออกมาก่อนถึงจะ สร้างได้ แป๊บหนึ่งนะ ขอดูชัดๆสิ ตีนกบแบบใหญ่ อ๋อ ต้องใช้ modification modification station ทำ เออ ไอตัวละตัว modify station เนี่ย ก็คือ อัน อัน อันนี้นี่ไง แต่เราได้แค่หนึ่งทับสามอยู่เลย เออ เดี๋ยวผมจะต้องไปสำรวจ ไอ้พวกซากปรักพังเพิ่ม หรือว่าจะไปออโรราเลยดี เฮ้ย ผมไปออโรราเลยก็ได้ เนาะ แต่ว่า <laughs> สร้าง Seamoth ก่อน หรือว่าเอา Sea Guide ไป ไม่ ถ้าเอา Sea Guide ไปเราต้องแบกของ แบก Sea Guide ไปแล้วมันจะเปลืองพื้นที่ป่ะ ผมสร้าง Seamoth ก่อนดีกว่า เออ เอา Seamoth ไป จำได้ว่ามีนี่ฮะ มี power cell แล้วก็ อ๋อ ใช่ใช่ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะทำคือปืนสร้างบ้าน เดี๋ยวสร้างบ้านก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยสร้าง Seamoth เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปออโรราครับ เนาะ ใช่ใช่ใช่ เออ อยู่ในเนี่ย เอ๊ะ ชิปคอมพิวเตอร์ชุดสายไฟแบตเตอรี่ ก็ไม่พ้นต้องใช้แบตเตอรี่อีกอะ เอ้ย นี่ เออ เดี๋ยวนะ ต้อง ต้อง mark คอมพิวเตอร์ชิปด้วย เพราะผมจำไม่ได้ว่าใช้อะไร เอ๊ะ อันนี้มัน scanner room hard chip ไม่ใช่ คอมพิวเตอร์ชิป อ่ะ โอเค ลวดทองแดง งั้นต้องเอา <coughs> copper ด้วย เกลียดมากเลยของเราจะแบบลอยเคว้งเต้งตั้งประมาณเนี้ย จึ๊บ แล้วก็ชุดสายไฟ จึ๊บ แล้วก็ลงไปเอาเจ้า table coral เงี้ยโอเค เสร็จแล้วก็แบตเตอรี่ก็ต้องไปหา copper เอ่อ copper เรามีนี่หนึ่งลูกเอง ก็ใช้แค่หนึ่ง หนึ่งก้อนก็พอแล้วมั้ง เฮ้ย จะทิ้งเฉย อืม ก็ไปเอา acid mushroom เหมือนมันไม่งอกไงก็ไม่รู้เนาะ เฮ้ย blue palm blue palm ทำอะไรได้ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เป็นแค่พืชแค่นั้นเอง <laughs> โอเค acid mushroom เหมือนมันไม่งอกเพิ่มเนาะ ไอ acid mushroom อะ ทีนี้ทำแบตได้ละ ก็ทำเครื่องมือสร้าง ทีนี้ก็ทำไทเทเนียม ingot คือทำแท่งไทเทเนียมครับ เนาะ เราจะทำไอ้นี่ไง เนี่ย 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 เราจะทำ Seamoth เอ่อ ควอตที่เป็นกระจกใช้ตะกั่วด้วย ควอตเราจะหมดแล้วเหรอ ไม่หมดมั้ง เอาเลย เลยกอง <laughs> เออ ควอตเราหมดจริงด้วย ควอตเราหมดครับ โอ้เป็นไปได้ เป็นไปได้ โอเค โอเค เดี๋ยวไปตามหาควอตแล้วก็ แต่ก่อนไปตามหาควอตกินข้าวก่อน เงี้ยอันนี้ลูบิเซนนะ ลูบิเซน เงี้ยนะฮะ เอ่อ แล้วก็ เอ้ย ลูบิเซนทำ อ๋อ เออ มันทำซิลิโคนอยู่แล้วนี่หว่า อ่ะ เอ่อ ต่อมาก็กินกินข้าวกินข้าวเงี้ย เอ่อ กินข้าวอีก เงี้ย ว่าน้ำ เงี้ยอ๋อ ยังมีอีกตัวหนึ่ง เงี้ย โอเค ก็งับเข้าให้
Vital signs.
อืม น้ำไป น้ำ คอร์สมีแค่หนึ่งอัน คือเดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โห scanner room fragment ตั้งอยู่อย่างเงี้ยนะ <laughs> แล้วผมก็ไม่เห็นนะนะ เออ เออ ลืมไปว่าเดี๋ยวเก็บเกลือไว้ด้วยครับ เราจะไป ที่ออโรราเดี๋ยวต้องทำอาหาร แช่เกลือไว้ จะได้พกไปนานๆ คือตอนนี้ต้องหาควอตซ์นะ <laughs> หา หา copper ครับ ที่ตอนแรกนะมีให้เกลือน โอ้โห ชัดเจน <laughs> โอ้ย โอ้ย อ่า สองตัว ของจะเต็มแล้วด้วย ก็ ก็เก็บ ก็เดี๋ยวก็เก็บซัลเฟอร์มันมาด้วยแหละ เอ้า อ๋อ ไม่มี ไม่มีแล้ว แสดงว่ามัน เราอะเคยมาตรงนั้นแล้วแหละ แต่ว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน respawn อะเนาะ แต่ว่า respawn มาแต่ปลา แล้วตัว เคปซัลเฟอร์มันยังไม่มาครับ เนี่ย แล้วก็ว่ายไปว่ายมาก็หลุดไปโซนสาหร่ายหางกระรอกอีกแล้ว เงี้ย เงี้ย โอเค ต่อไป power cell เงี้ย อ๋อ ลืม ลืมเห็ดอีกแล้ว เออ เห็ดมันไม่งอกจริงด้วยเนี่ย ผมเก็บตรงเนี้ยจนเหี้ยนแล้วจริงๆ ต้องใช้เวลานานๆละมั้ง เงี้ย เงี้ย นะ ได้ละ power cell ทีนี้ก็ เดี๋ยวหยิบตะกั่วกับไทเทเนียมอินกอตออกมา โอเค เราจะได้ไปสร้างซีมอสกัน อื้อหือ มืดตึ๊บครับ มองไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าผมก็อยากจะสร้างแล้วอ่ะ อืม สร้างเป็น นี่ได้ไหม <laughs> มันก็จะเป็นท่อเชื่อมนี่แหละเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหม เออ เห็นไหม อันนี้ก็ ไว้ตรง life pod เราเหรอ จะอยู่ได้หรือเปล่าเถอะนะ อันนี้ ลองดู อืม <laughs> เขาให้ ให้ต่อกันเดี๋ยวนะ ก็ใช้เป็นทางเข้าอันนี้ อืม ผมจะอยู่ได้จริงไหมเนี่ย แล้วก็ โซล่าต้องใช้ควอต ควอตอีกแล้วอ่ะ ฉันนี่ฉันต้องตามหาควอตอีกแล้ว เออ นี่เราจะไม่มีติดไว้ที่บ้านจริงๆอะควอตมีแค่อันเดียว ไม่มีอะไรจริงๆฮะ คราวนี้เอาซีไกด์ไปแล้วกัน ไปไปมามาไวๆครับ
Two hours later.
มันจะอยู่ได้จริงไหมเนี่ย ผมเข้าไปกัน อืม แต่ไม่มีพลังงาน งั้นก็ต้องสร้างโซล่าแหละ ถูกแล้วครับ โอเค แต่ <laughs> โซล่าเซลล์ที่น่ารักของฉัน น่ารักเกินไปปะเนี่ย มันใช้ทองแดงด้วยนะ หนึ่งแผงพอปะ สองอะ สอง อืม โอเค สอง แล้วก็ สามอะ สามไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> เออ สี่ได้ไหม สี่ไม่ได้ ทองแดงหมดแล้ว อ่ะ เอ้ย ได้ดิ เมื่อกี้ยังขึ้นได้อยู่นี่ เห็นไหม นี่ไง เออ งั้นก็สี่ไปเลย น่ารักมากบ้านผมอะ เยี่ยม <laughs> น่ารักมากเลย ดูดิ โอเค อืม เยี่ยมมากครับ อันนี้เป็นใช้ bioreactor เนาะ เราคงไม่ใช้อ่ะ อ่ะ แล้วก็สร้างแบตเตอรี่ charger เลย จะได้ชาร์จแบต ตู้ เอ่อ อันนี้ ต้องไปเอาไทเทเนียมมา แล้วก็ เอ่อ ชุดสายไฟ แล้วก็ทองแดง อืม โอเค จะได้ขนย้ายของเงิน เดี๋ยวกันนะ ไทเทเนียม อืม เออ เอา เอา เอามาให้หมดเลย เออ ก็ต้องไปหาทองแดงอีกนี่หว่า นี่นะ ดูเงินก่อนครับ นะ เงินหมายถึงแร่เงินนะนะ เออ แร่เงินไม่มีในนี้แฮะ เออ งั้นต้องไปหาทองแดง ก่อนจะไปหาทองแดงนั้น ใช่แล้วครับ อาหาร เอ่ย อาหาร อาหารคือสิ่งสำคัญ ถึงจะบอกว่าอาหารก็เถอะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นน้ำ
Two hours later.
อ่า บ้านแสนสุขของเราครับ <laughs> อันนี้จะเรียกว่าบ้านก็ถูกแล้วเนาะ เพราะว่าไอ้ข้างบนนั่นน่ะเป็น life pod ไง เออ ทีนี้ก็จะสร้างที่ชาร์จแบตก่อนเลย อ๋อ ไว้ตรงนี้เลย อืม โอเค แล้วก็ที่จะเอามาชาร์จ เนี่ย ถอดไงนะ เออ เออ มันต้องถอด เดี๋ยวกัน คลิก คลิกอะไร คลิกอะไรถึงจะ เปลี่ยนแบตนะ กด F เหรอ F เป็น toggle map เห็นนะ R ใช่ไหม เออ นี่ไง R ปึ๊บ โอเค แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้ด้วย อืม ถอดออกมา แล้วก็จริงๆของไฟฉายเราก็ จะหมดแล้ว โอเค สี่อัน มีอะไรอีกไหมที่ผมต้องชาร์จอะ ก็ไม่น่ามีแล้วมั้ง นอกนั้นก็ยังพอเต็มๆอยู่ แต่ว่าไหนๆก็ ก็เอามาแล้วไงใช่ไหม เออ ก็ของไอตัวเจ้า เจ้า เจ้า เออ ที่ซ่อมนี่ <laughs> โอเค จะได้เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จสี่ก้อน อืม ใช้เวลานานไหมเนี่ย น่าจะสักพักหนึ่ง นี่ฮะ ดูสถานะ เออ โอเค ทีนี้ เราจะมาสร้าง วิทยุ อืม เรียบร้อยครับ แล้วก็ สร้างนี่ Fabricator เฮ้ย เต็มอ่ะ อืม อืม <laughs> ติดข้างบน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอา Fabricator ไว้เนี่ย เออ วิทยุก็ ก็ไปกดบน Life Pod เอาก็ได้ แล้วก็จะได้สร้าง ที่เก็บของ ถ้าอย่างนี้มันจะได้แค่หนึ่งเนาะ ถ้างั้นต้อง แบบนี้จะได้สอง ล็อกเกอร์ อืม มันไม่ snap เนาะ เออ เขาไม่มี ระบบ snap ให้เรา
Toxic fluid intake.
โอเค สอง นี่สร้างอีกนะเนี่ย เออ ผมจะได้แบบ เอาของมายัดไว้ที่บ้านเรา อ๋อ หมดละ งั้นยัง เถอะ งั้นยังไม่ทำ จะได้ไม่ต้องอันนี้ แล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวระหว่างนี้ผมไปหาของกินกันฮะ ใช่ หาของกิน เงียบ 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 เออ ยังเงียบ เงียบ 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 เงียบอีก เงียบ เงียบ โอ้โห หมดละ แล้วก็ เอ่อย่าง เงียบ ย่างอีก เงียบ อืม แล้วก็ทำย่างเกลือ เอา เงียบ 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 เออ โอเค แล้วก็ได้เวลาสวาปามครับ เอ่อ อันนี้กินแบบธรรมดาก่อน แล้วก็กินน้ำ
Vital signs Stabilizing.
อืมโอเคผมเอาน้ำไปเท่าเนี้ยนะอาหารไปเท่านี้ด้วย แล้วก็เพราะว่าเดี๋ยวไปออโรราเราจะต้องแบบต้องอยู่นานครับซีไกใส่ไปด้วยอ่ะไม่ไม่นานได้ใช้ไอ้นี่เอามาเกิน มันก็มีดิคิดโอเคอันนี้ไม่เอาไป อันนี้เอาไปด้วย ที่ซ่อมนี่ laser cutter เอาไปด้วยเอ้ยเอาไปด้วยแหละที่ laser cutter กับที่ซ่อม ไฟฉายมีด โอเค เออก็เดี๋ยวรอแบตอีกลูกหนึ่งเต็มหนึ่งระหว่างนี้ผมขนย้ายของรอ รอแบตเต็มแล้วกันครับ